ไอดู ไอดู
ไอดู
ชื่อคำแพงค่ะ ชื่อคำแพงเหรอคะ ชื่อคำแพงเหรอคะ ไปยัง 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 แพง ไปยังอ่ะ ไป ไป ไปยังเหรอ ไปยังคะ ไปยัง
ทำไมอ่ะ
ทำงานค่ะ ทำงาน ชื่ออะไรคะ โอ๊ย เจอ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะพระเอก
ทำไมคะจ๊ะ
ทำงานค่ะ ไอดู ไอดู
ไอดู
<laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย คำแพงน่ารักค่ะ ชื่อคำแพงเหรอคะ ชื่อคำแพงเหรอคะ ไปยัง ไปยัง ไป ไป ไปยัง ฝนจะตก ไปยัง ไป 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 แพง ไป ชื่อคำแพงเหรอคะ ชื่อคำแพงเหรอคะ ชื่อคำแพงเหรอคะ
ทำไมคะจ๊ะ
ทำงานค่ะ ไอ ไออีกที ไอ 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 <laughs> น่ารักค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ นกคำแพงค่ะ ชื่อนกคำแพง
คำแพง
ชื่อคำแพงค่ะ คำแพงแพง คำ คำแพง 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 ไป ไป ไปยัง ไป
ทำไมอ่ะ
ไปบ้านยัง ฝนจะตกค่ะ ฝนจะตก <laughs> ฝนจะตกค่ะ ลมพัดหวีหวี ลมพัดหวีหวี หวีวิว หวีวิว
ไอดู
โอ้ย ไอทำไมคะ เป็นโควิดเหรอคะ เป็นโควิดเหรอคะ รูปหล่อ คำแพงรูปหล่อ คำแพงรูปหล่อ ทำหยังหะหนอ ทำหยังหะหนอ คำแพง คำแพง แพง
คำแพงค่ะ
โอ้โหย คำแพงค่ะ น่ารักจังเลย
ทำไมคะจ๊ะค่ะ
โอ้ย ทำไมคะจ๊ะค่ะ
ไม่ถูกไม่ไข่ดีก็ดีไข่ดี
น่ารักจังเลย คำแพงเนี่ย น่ารักไม่เว้นเลย ทุกวันเลย น่ารักทุกวันเลยค่ะ คำแพงของแม่ ใช่ไหม คำแพงของแม่ คำแพงเอ้ย ชื่อคำแพงเหรอคะ ชื่อคำแพงเหรอคะ ชื่อคำแพงค่ะ ไปยัง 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 ไป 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 ไปยัง ไออีกแล้ว น่ารัก น่ารักค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้านกคำแพงน่ารัก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ